สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MommyTong Story อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพวกเรามีโอกาสผ่านมาทางวังน้ำเขียวในช่วงเกือบจะเย็นแล้วนะคะ ระหว่างทางก็คือมีฝนตกหนัก
ปกติที่พักมีกี่ห้องคะเนี่ย
แล้วก็จุดหมายปลายทางของเราก็ยังคงมีอีกไกลเลยล่ะค่ะ พวกเราก็เลยตัดสินใจที่จะหาที่พักที่นี่น่าจะปลอดภัยกว่านะคะ เราจำได้ว่าครั้งหนึ่งตอนที่ซีซูยังเด็กๆนะคะ เราเคยแวะมาเที่ยวฟาร์มแกะแห่งหนึ่งและเคยคุยกันว่า ถ้าเราได้มีโอกาสได้พักที่นี่ ก็คงเป็นอีกบรรยากาศสนุกและตื่นเต้นแน่นอนเลยค่ะ และตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ Montana Cotswolds Resort วังน้ำเขียวกันแล้วค่ะ ทำไงดีถึงที่พักแล้วเด็กยังหลับอยู่เลย โอ้โอ มาดูที่พักกันก่อน นี่เลยค่ะ วันนี้ฝนตก Notting Hill ของเราเอง แล้วก็จะมีโซน มีบ้านหลังอื่นด้วย หลายๆแบบนะคะ นี่ไง น่ารักไหมคะทุกคน ระหว่างลูกหลับ แม่ขอแอบเข้ามา survey ห้องพักกันก่อนนะคะ แล้วก็ถือโอกาสมารีวิวเล็กๆ เผื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆที่สนใจจะมาท่องเที่ยวไปด้วยเลยนะคะ ที่นี่มีบ้านพักทั้งหมด 6 หลังนะคะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 2,000 บาท ส่วนหลังใหญ่ราคาอยู่ที่ 2,400 บาทนะคะ ชอบไหมสิสุ โอ้โห ได้นั่งรถยนต์ด้วยอ่ะ นอนไหมลูก นอนต่อไหม ถ้าง่วงก็นอนเลยครับ ว้าวเด็กง่วง ดูสิเป็นรถยนต์เลยดูสิ
มาเห็นล้อไหม
เห็นแล้วครับ
มีตู้เย็นด้วย
ฮะ
มีตู้เย็นเล็กๆด้วย
ลองเปิดดูดิมีอะไรบ้าง
เปิด นี่
อ่าฮะมีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้มาม่าลืมเปิดไฟ
มีน้ำส้ม
อ๋อ มีน้ำส้มยูซูชอบไหมครับ
ชอบ
ที่พักของเรามีอะไร
เด็กเปิดได้
ฮะ เด็กเปิดได้เพราะว่าตู้เย็นมันเล็กๆใช่ไหม
ตู้เย็นบ้านเราใหญ่กว่าให้ผู้ใหญ่ทำ
อ๋อ โอเค ปวดฉี่ไหมลูก
เดี๋ยว
ปวดฉี่ไหม ปวดฉี่ไหมครับ
ดูที่นี่แล้วก็ดูที่นี่แล้วก็ดูที่นี่
อ่าฮะ แล้วซิซูชอบอันไหนมากที่สุด
มีโต๊ะด้วย
ไปขึ้นไปนอนต่อ นอนให้สบายเลยลูก
ที่นอน
อ้าว
Nee, guck mal, das Bett hast du schon gesehen, was das ist? Hier an deiner Leine.
อ้าวมันหมุนได้ด้วยเหรอ
Ah,
อ้าวนึกว่าเป็นล้อ โชว์เฉยๆหมุนได้ด้วย
das ist ein Rennauto. Das Bett ist ein Rennauto. อาจจะเล็กไปหน่อยนะสำหรับผม
กี่ชั้นไทย
มัน
โอ้
วันนี้ใช่ไหม
ป๊าป๊ามีดูมีฮิมู
เอา
มาเริ่มต้นละ
ฝนตก ครับโอ้ย ลื่นไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินไปทางนู้น เก่ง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  ลื่นลื่นมันมีตะไคร่น้ำอยู่ตรงนี้
โอ้เออมันเปียกบ่อย
เดินเดินตรงนู้นลูกเดินเดินข้างบนข้างใน
Hier ist besser, hier läuft das Wasser besser ab.
มือเปื้อนไหม
ไม่
ไม่เปื้อนครับเอาเช็ดเลยอู้ดูทะเลหมอกสิ สวยป่ะ
กรรมออฟโรด
เห็นทะเลหมอกเปล่า นู่น
น้ำสูบ
โอ้ยดูวิวตรงนู้นดิภูเขา สวยจัง
เข้าออกกรุณา นี่ก็เป็น
เป็น camping site เหรอ
อ๋อ มันเป็น camping site
เนี่ย ปาซิสเหรอ ก็ ระวังลื่นนะคะ
ระวังอยู่
ระวังอยู่
ที่นอนบนปูนเหรอ แน่นอนบน หญ้าเหรอ
มั้ง
My God
นี่ไงย่า
แต่ มันมีหนึ่งสอง
แล้วแต่คนชอบมั้ง โอ้ <laughs> เก่งมาก ไม่เหยียบหญ้าเลย หน้าหนาวคงสวยเนอะ ตอนนี้หน้าฝนครับ
มา
ไปดูห้องน้ำเหรอ <laughs> คงไม่ค่อยมีใครใช้มั้งตอนเนี้ย
ความสะอาด
ว่า ป๊ามาเช็คว่าห้องน้ำสะอาดหรือเปล่า
ไป
เขาไม่น่าจะเปิดโซนนี้มั้ง
นี่ยังน้ำไม่ต้อง
ไหน
อากาศดีเนาะ
ป๊ามาดูก่อนว่าถ้าเกิดมันโอเคป๊าจะมาแคมปิ้งที่นี่ใช่ไหม
นี่จับแล้ว
โอเคป่ะ ซีซูไม่ขึ้นมาเลยอ๋อมันมืดเขาน่าจะปิดโซนนี้
น้ำอุ่นเนี่ย
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเหรอ
ที่คงลองเสียงนะที่ต้องออกมาอ่านออกมา
จะไปทางเดิมเหรอ
ไป
ตอนนี้ว่าใครนั่งอยู่นี่
แล้วใครนั่งอยู่ นี่ห้องน้ำผู้หญิง มันไม่เข้าไปหรอกมันมืดเกินไป สวยอ่ะ ตรงเนี้ย ชอบ
โซนที่เราเดินผ่านมาครั้งแรกก็จะเป็นโซนสำหรับกาง
สอบเปล่า
ตรงนี้ด้วยมีตรงนี้ด้วย
เต็นท์นะคะ แล้วที่เราเดินไปดูก็คือเป็นห้องน้ำรวม
ตรงนี้ก็ทานอาหารได้
และทีนี้เราก็จะเดินกลับออกมาทางเดิมนะคะ
ถ้าเทนอาจจะได้เท่าไหร่
ก็จะเห็นว่าวิวนี่สวยมากเลยนะคะ
ไม่ถึง 20 มั้ง
แต่ตอนนี้โซนนี้ปิดอยู่เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะคะ
เกิน 20 หลังได้ไหม ไม่น่าจะถึง มาม่าจะจับพี่โซ่เดี๋ยวลื่น
ที่เรามานี่ก็คือต้นเดือนตุลาค่ะฝนยังตกอยู่นะคะ
นะระวังลื่น
เดี๋ยวต้องลองนอนก่อน
ถ้าหน้าหนาวนี่จะสวยมากๆเลยค่ะ
ลำบากแล้วเหรอ
ไม่ลำบาก
อย่าถ้านอนปูนก็ลำบากอีก
แค่ต้องระวัง
อยากแข็งกว่า นั่นได้นะ
หลังนี้วิวดีนะ อยู่ท้ายสุดเนี่ย
อืมอืม อ๋อมันหลังคา คาจะดีกว่าป่ะ
อะไรนะ
หลังคา ดีกว่าป่ะ
หลังคาดีกว่า
จะแห้งไหม
อ๋อ
ถ้าที่นั่งแห้งก็โอเคนะนั่งข้างนอกเราฝนตกก็โอเคใส่เสื้อแขนยาว
ระเบียงใหญ่กว่าด้วย ระเบียงใหญ่กว่าเห็นไหม
กันยุง
โอเค อ๋อป๊าป๊าไปดูบ้านนู้นหนูไปดูไหม
บ้านนู้นเหรอ
บ้านมุม ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมครับ ก๊อกก๊อกก๊อก แต่หลังนี้คือเงียบสุดแล้วมั้งเนี่ย ถ้าอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มีวิว
อ๋อถ้ามีที่นอนเต็นท์
โน่
สีส้มข้าม
นี่เลยดูวิวทั้งหมด ในโซน กลางเต็นท์
เดี๋ยวซื้อของนอนเต็นท์นะ สู้ในกระสอบนอนครับนอนได้มั้ย
ปะเราไปดูตรงร้านอาหารต่อ
ป่า ไหลนะ
อ้าวที่ซูลำทำไม
เดินได้
<laughs> ที่ซูลำ
เอา ความรู้สึกหมอลำอ่ะ
เดิน ซูอยากไปดูหมอลำ เดินตรงกลางนะคะ ไม่เดินริมนะคะ เดี๋ยวลื่น
เดี๋ยวพูดสิ่งอยู่ นะ
ไปกันเถอะ
Du brauchst ein laut.
ส่วนต่อมานี่ก็คือเป็นโซนสวนนะคะ มีสถานที่ถ่ายรูป มากมายเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้ว เอาไว้เก็บรายละเอียดพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ
กินของดื่ม เครื่องดื่มครับ มาเที่ยวฟาร์มตอนกลางคืนได้ยังไงเนี่ย เอ้ย ดูตรงนี้ดิ โซนนู่นน่ะ มีทะเลหมอกอยู่ตรงนู่น นู่นเลย พรุ่งนี้เช้าเข้ามาดูกันใหม่ เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารก่อน บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะคะ
พวกเรามัวชมสถานที่จนตอนนี้คือมืดแล้วนะคะ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือร้านอาหารปิดแล้วค่ะ ด้วยความขี้เกียจขับรถออกไปหาอาหารกินข้างนอกนะคะ
เอาไปให้ยายดูก่อนว่า
เราก็เลยกลับมากินข้าวเหนียวจิ้มแจ่วแล้วก็ปลาทอดที่ยายห่อมาให้ค่ะ
กินอะไร
รอดไปอีกมื้อหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ตอนนี้ขอเวลาทานอาหารเย็นก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของพวกเรานะคะ
ตั้ง แล้วนี่บนเตียง
หากชื่นชอบคลิปของพวกเราฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ